สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอที่ครูลี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับคู่มือไลฟ์แบบโปรด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ คู่มือนี้จะเป็นในรูปแบบของอีบุ๊ก แล้วก็ไม่ใช่แค่อีบุ๊กทั่วๆไปที่มีแค่ตัวหนังสือนะคะ แต่ในอีบุ๊กคู่มือไลฟ์แบบโปรด้วยมือถือเครื่องเดียวที่ครูลี่ตั้งใจรวบรวมและเรียบเรียงเนื้อหามาให้เพื่อนๆนะคะ ประกอบไปด้วยตัวหนังสือที่อธิบายเป็นข้อความที่อธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับการไลฟ์การใช้แอป Prism Live Studio นะคะ อย่างละเอียด และนอกจากนั้นนะคะยังมีภาพประกอบที่สวยงามแล้วก็ดูง่ายเข้าใจง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แทรกเข้าไปในอีบุ๊กด้วยนะคะ ซึ่งครูลี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะ เวลาดูอีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยคุณจะสามารถเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้น จากการบรรยายแบบคลิปวิดีโอเหมือนมีครูลี่นะคะ เข้าไปสอนแบบจับมือทำเลย และมันได้อารมณ์แบบ คล้ายๆแบบคอร์สออนไลน์เลยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในราคาที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้อีบุ๊กเล่มนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือให้คุณเข้ามานะคะ เวลาเข้ามาเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อยู่ในบทนำนะคะ อันดับแรกเมื่อคุณได้อีบุ๊กนี้แล้วนะคะ ให้เข้ามาที่ไปดูที่ สารบัญแล้วก็ไปดูที่บทนำดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ และคุณจะเข้าใจว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อ สิ่งที่คุณจะต้องทำในอีบุ๊กเล่มนี้ก็คือให้ดูสารบัญก่อน และ คุณก็เลือกว่าอยากจะเรียนรู้หัวข้ออะไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับหน้า 1 2 3 4 5 ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตามหัวข้อที่ครูลี่เรียงไว้ให้ เพราะแต่ละคนก็มีทักษะความรู้ที่แตกต่างกันออกไป บางอย่างบางเนื้อหาเนี่ยคุณอาจจะรู้แล้ว คุณก็สามารถข้ามไปได้ แต่บางอย่างคุณยังไม่รู้คุณก็แค่เข้าไปนะคะ กดเข้าไปเลื่อน ไปดูหน้าที่คุณต้องการจะเรียนรู้แล้วก็อ่าน หรือแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือเวลาคุณลองใช้และโหลดแอปพลิเคชัน Prism Live Studio หรือลองไลฟ์สดและ คุณเจอปัญหา คุณก็ลองกลับเข้ามาดูในอีบุ๊กนี้ คุณก็จะได้คำตอบ และที่สำคัญนะคะมากไปกว่านั้น ครูลี่สัญญาว่าในอีบุ๊กนี้ครูลี่จะอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้นะคะคุณให้เพื่อนๆนะคะกลับเข้ามาแล้วก็ย้อนดูอีบุ๊กเล่มนี้เรื่อยๆตลอดระยะเวลาการออกหน้ากล้องการออกมาไลฟ์สดการใช้แอปพลิเคชัน Prism Live Studio หรือแม้กระทั่งการอัดคลิปวิดีโอนั่นเองมันจะสามารถช่วยเพื่อนๆที่ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เอาหน้าออกมาไลฟ์สดออกมาอัดคลิปวิดีโอออกหน้ากล้องไม่ว่าจะทำลง YouTube ลง Facebook Fanpage หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ตามนะคะเพราะคุณลี่ทำมาแล้วและเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้จากการทำสื่อออนไลน์ออกมาไลฟ์สดออกมาเอาหน้าตัวเองออกกล้องนะคะมีสินค้ามีบริการและทำรายได้จาก YouTube จาก Facebook Fanpage มาแล้วนะคะจากประสบการณ์มากกว่า2ปีเพราะฉะนั้นนะคะ คุณโชคดีมากๆที่ อีบุ๊กเล่มนี้จะเป็นการรวบรวม ประสบการณ์นะคะของครูลี่เองสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือการเอาไปลงมือทำนั่นเองครูลี่เชื่อแล้วก็การันตีเลยว่าถ้าคุณเอาไปลงมือทำคุณจะสามารถ สร้างรายได้จากความรู้เหล่านี้อย่างแน่นอนและสุดท้ายฝากไว้นะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะ เห็นว่าอีบุ๊กนี้เนี่ยจะสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับคุณได้จริงนะคะและครูลี่ยินดีที่จะ support แล้วก็ให้คำปรึกษาทุกๆคนตลอดนะคะขอให้ enjoy ในการไลฟ์สดขอให้สนุกกับการใช้แอป Prism Live Studio และการออกหน้ากล้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูบทเรียนต่อๆไปกันเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ